นักเตะเรากรอบมากท่านผู้ชม ฮัสซาน loan offer ครับ loan to buy ด้วยท่านผู้ชม ขายดีไหมเนี่ยอยากได้สักสี่ล้านนะนะคุยก่อนแล้วกัน หกล้านนี่คุณจะยากละท่านผู้ชม ให้ยืมอย่างเดียวได้ไหมเอาปะแต่ค่าเหนื่อยเราไม่อยากจ่ายเลยอะเนี่ยได้ปะ ได้ไหม เอา นะครับปล่อยฮัสซานยืมไปท่านผู้ชม มาเจอกับนอริทครับ นัดนี้ถ้าเราชนะเราจะไปอยู่ที่ไหน เราจะขึ้นที่หกนะ ค่อยๆไปแล้วกันครับ มา เจอ gegenpressing ครับ ยิงแผนปกติเราก็ไหวอยู่นะยิงแผนนี้ก็ได้คุณผู้ชม พักหน่อยแล้วกันพักโมริอูหน่อยแล้วกันครับเซฟดีอยู่นะแต่เอายังลงครับคุณผู้ชมแต่ลีด ไม่ฟิตครับเปลี่ยนเป็นมาวีนมาแวะแล้วกันฮะเจอกับนอริทซิตี้คุณผู้ชมไปลุยเลย โกแบบเด็กมานะท่านผู้ชม แคโรโรสท่านผู้ชม บ้านเขานะ ต้องชนะให้ได้ยิง เอาที่หกเอาที่ห้าครับตอนนี้ โอ้โห ลุยครับท่านผู้ชม นอริเปซันครับ ขึ้นสูงมากเลยกองหลังอะไรเนี่ยสเตเวิร์ด เล่นกับมาวีนมาวีนโอ้ย จ่ายสวยๆแล้วนะ แต่ไม่เข้าครับท่านผู้ชม ไม่เป็นไรอัมริโค เปิดมาสเตเวิร์ดอืมโขกสวยแล้วแต่ไม่มีใครครับตรงด้านใน เนียนโซ เนียนโซตอนนี้โอ้โห นี่แบ็คเหรอเนี่ย แล้วจ่ายเข้าด้านในครับเบลอติ โอ้โหโล่งมากโล่งมากสวยครับยัง หนึ่งเซฟท่านผู้ชมโอ้โหแต่เขาเจ็บนะ เป็นกิฟสันครับเจ็บท่านผู้ชม เรียกไปสนามแล้วท่านผู้ชม มาหน่อยแพทย์ จังหวะไหนครับเนี่ย โอ้ จังหวะโหม่งของสตีเวิร์ดครับอือ ก็ไม่ได้ตั้งใจเนาะสตีเวิร์ด โอเคเปลี่ยนตัวเลยครับนอริทท่านผู้ชม โอ้โหไปแล้วครับกิฟสันขอโทษด้วยเด้อ เตะจากประตูแล้วท่านผู้ชม นัดนี้จะทำให้เรา clean sheet ท่านผู้ชม เอาหน่อย มิเกลโอ้โหมิเกลสัน มึงอีกแล้วนะมิเกลสันเอ้ย โอ้โหเข้าไปแล้ว เสียบอลที่มิเกลสันครับเปลี่ยนออกเลยแม่งไม่ไหวแล้วนี่จริงเอาวัดเมาส์ไปกวาดข้างแล้วกัน โอ้โหไปเลยครับบีเกลสัน
Well, here it is again. He goes past
ลูกนี้ท่านผู้ชมอืม
the
คือกองหลังอะไรอ่ะแบบเข้าบอลไม่เป็นเลยอ่ะ
That's a good goal.
หลายเทือละมิเกลสันเนี่ยอุตส่าห์ให้โอกาสครับอังเดรเบลอตติครับยิงเข้าไป ลูกยิงไกลอีกแล้วท่านผู้ชม
So underway again here, one nil the score.
เฟอร์นันเดสนี่ก็หายไปจากเกมไปแล้วเนี่ยโอเคได้ละกลับมาละท่านผู้ชม โอ้โห ออกหลังไปสวย
Trailing here, but a corner it is.
สวยครับเฟอร์นันเดสไม่เป็นไรอาบริโค เรียกไว้เรียกเรียกอีกคนหนึ่งไหม เอามากอสอารันโซดีกว่ามาเตะนะครับไป เตะมุม เอาหน่อยได้ลุ้นหน่อยน้องๆโอ้เฟอร์นันเดส ได้ขึ้นโคก มาวินโอเคมา มา อืม ได้อยู่เฟอร์นันเดสโอเคเฟอร์นันเดสได้บอลแล้วไม่น่าพลาดนะลูกนี้โอ้โห มันยิงยากอะไรขนาดนั้นอะ คือแบบแล้วเก็บบอลก็ยากมากครับคุณผู้ชม
Home of live football, E A T V.
แต่ละองค์
More action coming up from the Premier League for you. It's Preston North End facing Arsenal.
พาเมอร์ เบลติโอ้เซฟได้สวยครับยัง โอ้โห หลุดเข้าไปอยู่ดีครับคุณผู้ชมเรียบร้อยเลยครับ ทีนาโบตี้วังเนี่ย สองศูนย์เลยครับ นอริท
Just couldn't get enough on it. He'll be frustrated with that one.
โอ้โดนเลยครับผู้ชม
Once more,
ตอนแรกเหมือนฟอร์มจะดีนะ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วครับฟอร์ม ฟอร์มไม่ดีเลย โอ้โหผมต้องหาแผนใหม่จริงจังละคุณผู้ชมคาร์เบอร์โอ้โห แฟตแดนครับ เรียบร้อยเลยสามศูนย์นี่แล้วครับ คือไปเยือนบ้านใครเขาชนะในบ้านตลอดว่างั้นเถอะ
Replay, and it's a simple finish in the end. But where was the defending?
ไม่ได้ลุ้นเลย
Good enough.
ได้อยู่มั้งเนี่ยโอ้โหแล้วยิงติดเซฟอีก
That away from danger. Sainz. On to Kramer.
คาม่าครับ
Borja Sainz.
พีนาโบตี้ เบลติ อืม จบที่ห้าก็ได้เนี่ยไปยูโรป้าครับอืม โอ้เรียบร้อยครับสามศูนย์ท่านผู้ชม
Well, the talk
ยังเป็นแมตช์ที่อัปยศจริงๆ ตอนนี้เราไม่ชนะใครเลยนะในลีกอะ ไปละฮัตซานให้เขายืมละท่านผู้ชม ปีหนึ่งนะ ก็ถือว่าไปฝึกประสบการณ์เก็บประสบการณ์นะฮะซานครับ คนอื่นจะได้เล่นบ้าง บางทีลงนี่ไม่ได้ลุ้นอะไรเลย มาลุยครับเจอกับอาร์เซนอลครับ รอแผนมาดริดไปเลยแล้วกัน pre-match ครับ เอ็น เค ที ซะด้วยคิดว่าน่าจะแผนนี้โอเคแผนมาดริดคุณผู้ชมปาเชโก้ยังเจ็บอยู่นะไม่ค่อยฟิตคุณผู้ชม มอลลิงลงแทน โปกูเล่นหน้าเฟอร์นันเดสแล้วกันครับวานอักเซลดองเกนอะหน้าคู่ไปเลยมาไม่ต้องแบบแย่งกัน หน้าคู่ไปเลย มาลุยครับ กองหน้าเป็นอามูริโคกับโปกู ซี เอ็ม เป็นเนลสันนะครับแล้วก็แผงกลางจะเป็นแม็กแคนดิชแมนแล้วก็ลีดนะคุณผู้ชมแนวหลังก็เหมือนเดิมครับมีเบสฮาซานสมอลลิงและอาเมนด้านะโกเป็นโมเรอูนะจบปะลุยเลยนัดนี้ เล่นในบ้านเรา หวังก็จะไม่โดนอ่ะ คือเราไม่ชนะใครเลยนะ คือเสมอกับสเปอร์น่าจะดีที่สุดละคุณผู้ชม มาดู ว่าแผนนี้จะส่งกองหน้าเราขนาดไหนคุณผู้ชม จอร์จินโญ่ครับยังไงยังไงต่อซาก้า เนลสัน
As regards Mats Hummels ahead of this
อืมจ่ายติดคุณผู้ชม
the stories coming out of the camp, this could be his final season.
โอเมลจะ retire เหรอ โอเดกาดโอ้โห ดียังติดโอ้โหแล้วซาก้าซัดอืมลูกซ้ำครับลูกนี้ คือวิ่งออกมาไงก็เลยแบบว่ากลับไปไม่ทันนะครับดูลูกนี้คุณผู้ชมโอเดกาดซัดไปก่อนติด
To the initial shot.
เลยไม่ทันไหนเลยครับไม่ทันได้ลุกเลยโมเดล เรียบร้อยเลยคุณผู้ชม เรียบร้อยครับซาก้า number seven เรียบร้อยเลยหนึ่งลูกคุณผู้ชม โอ้โหจอร์จินโญ่ โอเคโมเดลสวย กองหลัง เอ ไอ มันเป็นอะไรกันหมดเดี๋ยววันนี้
Good save. Such good reflexes.
ซาก้าครับ ซาก้ายังไง ซาก้า อือ ทิสบอลลิงครับดีติดทิสบอลลิงโอ้โหสวยอยู่เซฟได้สวยครับโมเดล โอเดกาดเตะมุมอีกแล้ว ได้โมงครับซาก้าโอ้โห เรียบร้อยคุณผู้ชม เรียบร้อยของจริง บูกาโยซาก้าครับซัดเข้าไป ซาก้า แม่งทีมมีแต่เด็กมันก็จะอย่างนี้แหละคุณผู้ชม โอนิวครับมา ซาก้า โอเค โอ้ยได้อยู่เร็ว มึงจะเปลี่ยนเบสเป็นเฟอร์นันเดสนะมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย เอ ไอ มันลวนๆนะวันนี้นะผู้ชม
Really good build-up, but
เจอแม็กแคนครับไป เดี๋ยวว่าสวนกลับผู้ชม
Well, there's been so much talk about a potential transfer, but
โอ้ไปไม่ได้ครับโอ้โห
Well, what a bargain.
มาติเนลลี่ครับ โอ้โหด้วยยกให้ซาก้า ขวัญหายเลยโอ้แล้วจ่าย
Pressure applied. Can they make something of it?
โอ้จ่ายติด ใบเหลืองครับเสียจุดโทษครับอาเมนด้าอืมนึกว่ามันจะยิงไง เรียบร้อยเลยท่านผู้ชม
Yeah, he had to make the challenge, but it was always going to be risky.
คาเบยาม่าครับได้ซัดท่านผู้ชม เอ้ย ได้อยู่ โอ้โหแต่ก็เป็นลูกซ้ำซาก้าแฮตทริกไป โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ สามศูนย์ อีกแล้วอืม ทีมใหญ่ทีมเล็กโดนหมดท่านผู้ชม
It's a decent first effort. He was so quick to get onto the ball.
เคลียร์บอลกันไม่ดีนะ
Good finish.
โดนเลยท่านผู้ชม สามศูนย์ นี่กลับมาไม่ได้แล้ว ไดชแมน
Inside the final ten minutes of this one.
โอเค สวยครับแบ็คแคน โอ้โห เลื่อนสู่ท้ายลงสู่ท้ายตารางครับตอนนี้ท่านผู้ชม จอร์จินโญ่ โชต้าครับ เออ มันยังลุกมาได้อีกเหรอเฮ้ยโอ้โหมาติเนลลี่ สี่ศูนย์ครับอืม คือนักเตะเราแบบว่ามันไม่ไหวอะคุณผู้ชม
Here it is again. He goes past his marker so easily with just a drop of the shoulder.
เรียบร้อยเลย
Could he have done better? Rightly so. You can't be beaten at your near post like that.
โอ้โหเฟอร์นันเดสโอ้โหแล้วดูฮะดูมันเข้าแต่ละคน โอ้โหใบเหลืองไปครับเอ็งเคเทีย
The earlier infringement, the referee sees it as a bookable offence.
อืม ขอสักลูกเว้ย
Into the advanced position.
ขอสักลูกเว้ยโอ้โห ปาเจโก้โอ้โห
No degree of difficulty at all for the keeper. And there goes
เรียบร้อยครับคุณผู้ชม
It's gone the wrong way.
พบกับความพ่ายแพ้ครับ แพ้อย่างต่อเนื่องนะคุณผู้ชม โอ้โหโดนอาร์เซนอลไปอีก สี่ศูนย์ ครับ ไม่มีแล้วครับ สิ่งที่สร้างกันมา เรียบร้อยครับเปตัน หล่นสู่ที่เก้าที่เรียบร้อยคุณผู้ชม เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับ อี พี นี้คุณผู้ชมก็ ฟอร์มไม่ดีเลยครับ สามสี่ นัดหลังสุดมาเราแพ้หมดเลยคุณผู้ชม ไม่ชนะใครเลยครับ ตอนนี้หล่นมาอยู่ที่เก้าเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม แล้วตอนนี้พื้นที่ top four เป็นแอสตันวิลล่านะที่หนึ่งท่านผู้ชม ไม่ไหวจริงครับ เสียงผมยังงอมอ่ะท่านผู้ชมก็แค่นั้นแหละ ไม่คิดว่าแผนจะเละขนาดนี้ครับ คือตอนนี้เราไม่รู้จะแก้ไปที่ตรงไหนแล้วท่านผู้ชม เอาไปค่อยเป็นค่อยไปแล้วกันหลังจากนี้ อาจจะเล่นแผนแบบยังไงเดี๋ยวมาดูกัน ใน อี พี ต่อไป อี พี นี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม